ผมช่องบอกก๊อต6ล้อซิ่งเช่นเคยครับวันนี้รวมทีม FC9J ครับ นี่ครับทีมงาน มีแต่ละหล่อเลยครับ นี่ครับ คันนี้รถเสียกอล์ฟครับ จากฝูงพีอีซิ่งครับ ดูงานครับ แต่ละคันวันนี้ เสีย อันใต้อุโมงค์บีบแต่เห็นยัง
บีบลงมันดังแห้งวะ
แห้ง สะดุ้งนึกว่ารถมันจี
FC รถว่างปะ
นี่ครับ
ถ้าจะมาไปเอาแมคโครอยู่ปะเอาคนขับแมคโครอยู่ปะนะ นอนหาตากมัดแท้ใส่
นำทีมงานครับวันนี้เสียเพชรทำทีมงาน
ทุกที่สุดหายแล้วอยู่แต่เฮาแล้วจะไปไกลขอเด้อ
เดี๋ยวไปไกลพระเจ้าเด้อพัทยานี่
นั่นบอก
ยากเลย
พัทยาได้ไง เดี๋ยวไปดูของผมดีกว่าครับ สมบุกสมบันมากเลยครับน้องพารวยวันนี้ ดูครับ หลุดคออกเลยวันนี้ โอ้โหโหดมากเลยครับ รอแมคโครครับแมคโครเจ้าแคท ของงานนี้ครับ ไปครับรอดูตอนลงครับ นี่ครับเริ่มลงกันแล้วครับ เจ้าแคท M315D2 ครับ เริ่มลงกันแล้วครับ ไปทางพุ่นจังหน่อยนะ ครับเจ้าแคทมีล้อ ทีมงาน FC9J ครับ อีก อย่าไปอย่าไป อีกนิดนึง อีกพอ ไปครับลงของกัน เสร็จ กำลังจะเสร็จละ เดี๋ยวไปดูคันต่อไปครับผม เรียบร้อยแล้วครับเสี่ยก๊อฟ
จระบี
จระบีต้นเต็มมือข่อยอยู่เนี่ย ทีมงาน FC9J ครับ ทีมงาน6ล้อเมืองโคราช วันนี้ได้เข้าร่วมมาเขาครับเขาแบ่งงานมาให้1เที่ยว เราจะได้ว่าง ครับผม เรียบร้อยแล้วครับ1คัน จบไปคันครับ เดี๋ยวรอดูคันนี้ต่อครับ ต่อด้วยคันนี้ครับผม เพชรสยามไทยครับ อ๋อ
ดินคันไหนแล้วพี่เมื่อกี้ ก็มันปนกันมาอยู่นะ ตัวนี้ไม่ใช่110ทั้งหมดนะมัน มี100 ดูนะครับพี่ คันนี้115ทั้งหมดผ่าน
นี่ครับทีมงาน FC9J ครับ มาด้วยกัน3คัน
เรากินละม้วนดีกว่า
นี่ครับคนขับรถแมคโครครับ พัทยา โอเคครับเดี๋ยวลงของแป๊บหนึ่ง คันสุดท้ายจบงานเรียบร้อย ของ PK ครับ งานของเสียเพชร ครับขอฝากจบไปแต่เพียงเท่านี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ